เอาอีกเปล่า ไม่เอาแล้ว ให้พี่แล้วนะ เอา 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 จะรีบไปไหนทั้งสองตัวเลยเนี่ย โอ้ย อย่าลนลานนักเลยเฒ่า ใจเย็น อื้อหือ หิวจัดเหรอ จะไปไหน พอกันเลยสองตัวนี่ จะดันไปไหน เอา ถามหน่อยเถอะ เอา เอา จะดันไปไหน จะปีนไปไหน เอา ถามหน่อยเถอะ เอา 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 มันหิวขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> โอ้ย มันไม่ใช่แล้ว หิวขนาดนั้น หิวจนจะเป็นจะตาย โอ้ย มันไม่ใช่แล้ว หิวจนจะไม่ไหวขนาดนี้เลยเหรอ จะเป็นจะตายเลยเหรอ วิ มันใช่ไหมเนี่ย ดู ดู ดูเขา ดูเขา เอา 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 บิด <laughs> เอ็งก็เกินไปไหม เอ็งก็เกินไปไหม ฉันละงงเองนะ เอา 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 ลนลานนะ เอาไป เข้าไป เข้าไป เอาไป ให้กินก็ลนลานกินเนาะ เอา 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 อยู่นี่ อยู่นี่ เอา เอา อยู่นี่ เอาไปทั่วละ เอา ลืมตายังอะเจ้า กินแบบทุรนทุรายขนาดนั้น เอา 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 มือฉัน เอา เอา จะลนลานไปไหนถามหน่อย เอา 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 ไปอีกแล้ว เอา ไปอีกแล้ว เอา ลุกลี้ลุกลน เอา เอาเข้าไป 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 โอ้ย จับไม่ไหวแล้วเนี่ย เอา มุดเข้าไป มุดเข้าไป เอา เอาเข้าไป โอ้ยเนาะ เอา มุดไป มุดไปทั่ว เอา มุดไป มุดไป เอา กินแบบเรียบร้อยไม่ได้แล้ว ต้องลนลานขนาดนั้นฮะ ฮะ เอา เอาเข้าไป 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 เอาไป จะดันไปไหน เอา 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 มันกินไม่ทันใจหรืออะไรเนี่ย เอา งง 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 เอา งง งง งงในงง เอา งง งง มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้ย พี่น้อง ตั้งนานนะท่าน กินนักหนานะท่าน ลนลานอยู่นั่น เอา ท่านไปไหนอีก เอา เอา มุดเข้า เอา มุดเข้า เอา เอา เอาไป <laughs> โอ้ย ฉันงงเอง จะลน เอา เอา อยู่เฉยไม่เป็นนะ เอา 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 จะไปไหนถามหน่อยสิ เอา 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 <laughs> ฉันไม่ไหวกับแกแล้ว เอา เอาไปทั่ว เอาไปทั่ว เอา มันเป็นยังไง อะ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง บอกอาการหน่อย บอกอาการหน่อย เอา โอ้ ฉันงงกับแกมากเลย เอ็งทำไมอยู่เฉยไม่เป็นฮะ เอา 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 เอามุดไป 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 เอามุด มุด มุดไป เอา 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 ฉันงงว่าเธอเป็นอะไรของเธออะ อะ เอา เธอจะไปไหนอะ ฉันถามหน่อยอะ ฉันถามเธอหน่อยอะ <laughs> ตีลังกาไปเลย เอาเข้าไป เอาเข้าไป นี่ เอา เอ็งจะมุดไปไหนของเอ็งฮะ ฮะ มันเป็นยังไง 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 มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้ เออ เอ้ย มันจะกินมือคนเลยเหรอ เอาเข้าไป เอาเข้าไป อ่ะ ให้กินดีๆ บ้างได้ไหม อยู่เฉยๆ บ้างได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวจะให้นอนกินเหมือนเด็กน้อยเหอะ อยู่เฉยไม่เป็นเนี่ย หิวมากเหรอ พี่ภูไม่ให้กินนมเลยล่ะ วันเนี้ย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ลนลานขนาดนี้
อะไร
พี่ภูไม่ให้กินนมเลยเหรอ มันลนลานตาเหลือกทุกตัวเลย กินแบบว่าใจจะขาด ดูดแบบ
กินแบบเยอะ
ดูดิ กินแบบ โอ้โห แบบ ดูดเป็นบ้าเป็นหลังเลยเนี่ย เนี่ย ดูดิ ดูดิ ดูดแบบ สองตัวแล้วเป็นเหมือนกันเลย ตัวนั้นก็หิวจนตาลายแล้วมั้ง มันหิวแบบ มันดูดแบบอยู่ไม่เป็นเลยอะ ดูดบ้าคลั่งเลยอะ ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ เนี่ย งงมากเลยเนี่ย เนี่ย มันกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ งง ดูดิ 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 มันจะหมดเลยอะ กินยังไงอะ ชมพู ดูดิ กินแบบฉันหิวมากอะ ใช่ไหม แต่ว่าไม่ใช่ ก็เอ็งก็ดูดเนี่ย เอ็งตั้งใจดูดมากเลยอะ ใช่ไหม ดูดิ มันตั้งใจดูดแบบว่า ตั้งใจมากอะ ดูดิ
ทำไมหนูให้
จะหมดขวดอยู่แล้วเนี่ย
แต่ทำไมหนูให้ตัวนี้มันไม่กินของหนูที่หนู
อย่าเปิดประตู
ฮะแม่
ก็ดูสิเนี่ย เมื่อกี้ตัวนั้นเหมือนกัน
แต่ทำไมหนูให้แล้วมันไม่ยอมกินของหนูอะ
ไม่รู้ ตัวเมื่อกี้เหมือนกัน อีตัวเล็กสุดอะ ดูดแบบเป็นบ้าเลยอะ นี่ก็เหมือนกันนี่ ดูดเป็นบ้าเลย หรือว่าเธอไม่รู้จักว่าเธออิ่ม ดูดิ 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 ก็หนูดูดิเนี่ย ดูดิเนี่ย
แม่เลี้ยงหมาเป็น เดี๋ยวหนูจะให้แม่
เอา เอาแล้ว ใครเป็นคนอยากเลี้ยงฮะ
แม่
เนี่ยดูเธอดิเนี่ย ดูดจนจะเป็นบ้าเป็นหลังแล้วเนี่ย ดูดเหมือนหิวอ่ะ
ไม่น่าเลือกตัวนี้อีก
ทำไมอีกอ่ะ
แม่ก็ดูมันดิ มันร้อง มันร้อง แล้วไอ้ตัวเล็กสุดอะร้องดังมาก
อิ่มยังท่าน ว้าย มาเช็ดฉัน อิ่มหรือยังเธอ อิ่มแล้วมั้ง เมื่อกี้ลนลานจะเป็นจะตายเลย
อิ่ม ยังไม่อิ่ม
เอา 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 จะมากิน อ้าว กินมือฉันอีก อ้าว กินมือฉันทำไม อ้าว ดีนะมันไม่มีฟันอ่ะ เอาดู ดูมัน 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 ดูมันเป็นบ้าไปแล้ว อ้าว อ้าว เยอะ
เอานมให้มันกิน เอามือออกสิ
เอา ทำไมมันกินเยอะอย่างนี้จนจะหมดขวดอยู่แล้วเนี่ย
ก็ให้มันหมดแล้วค่อยเอานม
อ้าว เอ็งจะกินอะไรอีกทีเนี้ย ฮะ เอ็งอะไรมากไปเนี่ย กินเยอะขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ กินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่อิ่ม
อุ้ย มันกินเยอะมากเลยนะภูนะ เฮ้ย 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 นอน นอน นิ่งเลยอะ นอน <laughs> ไปไม่ได้แล้วพักพวก นอน หมดแรงไปเลย กินอิ่มเกินไปเปล่าเธอ ไง